สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับ สวัสดียามเช้า เช้านี้อยู่กับผม suriya Channel นะครับ วันนี้มาอัปเดตแปลงอ้อยให้ดูนะครับฝั่งนี้ นี่ครับ แปลงอ้อยของเราก็ ตอนนี้ก็เราพ่นยาไปแล้วนะครับ พ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้ว นี่ครับ ไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เรามีภารกิจเร่งด่วนนะครับ โอ้โห ฝั่งที่ว่าเราไม่ได้ปลูกอ้อยนะครับ เรามาหว่านข้าวครับผม นี่ครับ เจอโรคใบไหม้นะครับ อันนี้ก็เลยเราต้องมาตัดแล้วก็พ่นยานะครับ ส่วนตัวยาจะเป็นยาตัวไหนเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูทีหลังนะครับ เกษตรพอดีทางเกษตรเขายังไม่ส่งมาให้นะครับ กรมการเกษตรนะครับผม เราได้ถ่ายรูปส่งไปให้เขาวินิจฉัยดูนะครับ เขาว่าเป็นโรคใบไหม้นะครับ นี่นะครับผม นี่มากับน้องข้าวปุ้นครับ ปุ้น เดี๋ยวฝั่งนี้เปาะทำเองหนูเก็บแต่นี้ไป เดี๋ยวเปาะเก็บเอง อันตราย
อันตรายเหรอ
เออ ตัดให้มันเสมอหน่อย ให้มันสวยๆหน่อย นี่นะ วันนี้วันเสาร์นะครับ พอดีวันนี้วันเสาร์ครับผม วันนี้ได้ลูกชายมาช่วยนะครับ น้องข้าวปุ้นนะครับผม ยังไงก็รอดูว่า หลังจากตัดใบเสร็จเราพ่นยานะครับ น่าจะเป็นเคมีครับผมทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าไม่ใช้เคมีเอาไม่อยู่นะครับ เริ่มลามไปแล้วครับผม ตอนนี้ลามไปหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็แปลงอ้อยของเรานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้อ้อยก็อายุประมาณ สี่เดือนครึ่งนะครับผมนี่อ้อยอายุสี่เดือนครึ่งนะครับผม ก็สวยมากเลยนะครับ เอาฝังปุ๋ยไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาเทใส่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอัปเดตให้ดูนะครับหลังจากไปหาเห็ดโอ้โห อย่างมันเลยนะครับใครที่ยังไม่ดูก็เข้าไปรับชมได้นะครับ นี่ suriya Channel มา พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม อัปเดตแปลงอ้อยให้ดูนะครับ ไงก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับผม แต่ก็รายได้ที่เราได้รับนะครับรายจ่ายที่เราใช้ไปนะครับผม อ้อยปีนี้ได้ข่าวว่าราคาดีนะครับ นี่นะครับ เอาบรรยากาศไปด้วยนะครับผม suriya Channel ช่วงนี้ข้าวก็เริ่มเขียวขจีแล้วนะครับทุ่งนา เย็นตานะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ ทำงานอยู่แดนไกลก็ วันนี้ผมเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับเผื่อคิดถึงบ้านนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ suriya Channel โอ้โหวันก่อนผมไปไลฟ์สดอยู่ป่าลำชีนะครับผมเจอเหตุการณ์แปลกๆเยอะมากเลยนะครับ ยังไงก็แวะเข้าไปดูนะครับผมแล้วก็วิดีโอ
มีน้ำหยดมาตลอดเลยนะครับตรงนี้
เป็นวิดีโอก็มีนะครับอัปเดตให้ดู ช่วงนี้เห็ดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ชาวบ้านนี่หาทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผม คืนคืนหนึ่งนี่น่าจะเป็นตันนะครับวันหนึ่งน่าจะเป็นตันเลยนะครับเห็ด เห็ดไข่นะครับช่วงนี้ นี่นะครับ ผมยังไม่กล้าลงไปดูนะครับเพราะว่า เพิ่งพ่นยาได้ประมาณสี่วันนะครับ สามสี่วันครับผมยังไงก็ถ่ายไกลๆก่อน เอามุมสูงบ้างนะครับ นี่นะครับแปลงอ้อย สวยมากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยววันนี้เราภารกิจเราก็คือตัด ใบข้าวเสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะ รอตัวยาจาก เกษตรนะครับ เกษตรตำบลนะครับผม เดี๋ยวเขาจะจัดตัวยามาให้พ่นนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม จะรอดไหมครับ โอ้ถ้าเป็นแบบนี้นี่ขาดทุนเลยนะครับผม ปีนี้อากาศมันชื้นนะครับผม ฝนตกแดด แดดออกนะครับอากาศร้อนแล้วก็ชื้นนะครับร้อนชื้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นจุดที่ว่าใบข้าวสวยๆนะครับจุดที่ว่าข้าวหนาๆสวยๆนะครับ เป็นเชื้อราโอ้โห เดี๋ยวผมไปช่วยข้าวปุ้นตัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดู ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ suriya Channel ของดีวิถีบ้านเราครับผม นี่ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูตอนหลังจากพ่นยาไปนะครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วก็พ่นยาไปว่า จะได้ผลไหมครับ จะรอดไหมครับนี่ครับ ส่วนตอมันก็ยังมีเหลือบ้างครับ ผมจะรีบตัดก่อนครับวันนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเอาบรรยากาศไปด้วยกันอย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ